โอเคครับผมกาสวัสดีครับวันนี้กับผมข้าวผัดนะฮะ เสียงเข้มๆมาอย่างนี้ไม่ต้องแปลกใจเพราะวันนี้เราอยู่ในเกมผีสยองขวัญที่มีชื่อว่า Benny Bash คือกูเห็นภาพเมื่อกี้นี่กูแค่เห็นกูก็สยองกันนะโว้ย ตกใจใจจะวาย acting acting ดูดีกว่า เกมไม่ได้น่ากลัวหรอกเกมอย่างเงี้ย ใครก็เล่นได้ให้เด็กเล่นมันยังเล่นได้เลย เกมโคตรกระจอก มีเต็มจอปะเนี่ย This demo do not contain a save system Demo นี้ไม่มีระบบการเซฟนะต้องเล่นเรื่อยๆเลย เล่นประมาณ 20-10 นาที โอเค Benny Bash ขอกดเต็มจอก่อนได้ไหม โอ้เพลงมาเมื่อกี้นี่เลยเปลี่ยนฮะ W A D เพื่อ move E เพื่อ select ไปเริ่มกันเลยดีกว่าฮะใน Benny Bash ไม่มีระบบเซฟนะ ถ้าออกเกิดเพิ่มกดออกเกมก็คือเริ่มใหม่หมดเลย เฮ้ย เมาส์เพื่อเดิน ฮะ อ๋อ เป็นแนว point and click เหมือน Inscryption เด๊ะๆเลยแฮะ โอเค แล้วก็เปิดประตูป่ะ ไม่ได้ อ้าว เฮ้ย ประตูล็อกอยู่ช่วยกับกุญแจ เฮ้ย เหมือนเลยนะเนี่ย เดินไปไหนได้ไหมมืดๆเหมือนกันด้วยไง อ่าฮะ เชี่ย Rusty key กุญแจขึ้นสนิม เก็บมา แล้วก็ออกได้ไหม โอเค ต้องเอากุญแจมาใส่ เย้ระบบการเล่นเจ๋งดีว่ะ อันนี้เป็นตัว demo นะบอกไว้ก่อนนะ ผมบอกหรือยังวะ ลืม โหใช่เลย โคตรเหมือนเลยอย่าง Inscryption โอ้ ฉันต้องหาเกม มันจะต้องมีอะไรบางอย่างอยู่ที่นี่แน่นอน มี puzzle 4 อัน ฉันเปิดกล่องนี่ไม่ได้ มันก็มันต้องการ กุญแจที่เป็นรูปสามเหลี่ยมอย่างนั้นเหรอ สงสัยจะเลยแค่ว่ามีอะไรอยู่ข้างใน อันนี้ก็มี puzzle เป็น puzzle นาฬิกา เหมือนกับว่านาฬิกามันจะยังเสียเข็มเป็นหนึ่งอันนะเนี่ย โอเค แล้วนี้อ่ะ เกม Benny Bash แล้วอันนี้คืออะไรวะเนี่ย อันนี้อ่ะ รูป ฉันไม่ชอบรูปนี่เลยแฮะ รูปหัวกะโหลกเหรอ แล้วก็มีสีแดง อันนี้คือแหละ อ๋อที่ใส่โค้ดไงทุกคนเห็นตรงหน้าน่าจะเป็นใส่โค้ดโอเค ต้องหาไว้ได้ว่าโค้ดคืออะไรสินะ ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก โอ้ต้องเอาเกมมาใส่ใช่ไหม เปิดตลับ โอเคต้องการเกมไว้ที่นี่ เหมือนเกมมาริโอเลยอะหรือมันคือเกม <laughs> กูเพิ่งเล่นมาริโอเลยยีไป เดจาวูแปลกๆเนาะเว้ย แต่เฮก มันจะเป็นต้องมีโดดแบบนี้ด้วยเหรอโอ้
Welcome to Benny Bash.
ยินดีต้อนรับ สู่เบนนี่
I'm so happy you're here.
บัตนะ ดีใจที่ได้เห็นคุณที่นี่
I'm Benny.
ผมคือเบนนี่ให้ผมไปเอาตัวคุณหน่อยแล้วกันเนาะ
Let me introduce you. Oh wow!
เอ
Look at this. This is the world select screen.
โอ้ดูนี่สินี่มันคือ จุดที่เอาไว้เลือก
There are so many adventures waiting for us.
โลกอะนะ มัน
I can't wait.
มีโลกเยอะมากเลยที่เรารอไปเล่น อยู่
Some are still a surprise, but don't worry.
บางอันก็ยัง มี
I'll be with you the whole time.
เซอร์ไพรส์ที่รออยู่ด้วยแต่ ไม่ต้องห่วงนะอะไรวะ
All right. Let's pick our first world. Go to Mushy's Island and click when you're ready.
ถ้างั้นมาเลือกลูกแรกกันเลยดีกว่ามัชชี่ไอแลนด์กดซะ
Now let's select the first stage.
คราวนี้ก็เลือกด่านแรกซะ กินไฟ อ่าฮะ
Yeah, I'm so excited to play with someone again.
เฮ้ย ตื่นเต้น ที่จะเล่นกับใครสักคนอีกจังเลย ฮะ
We will have a lot of fun.
เราจะมีความสุขมากเลยละ
Let's go, let's play together.
ไปเลยไปเล่นด้วยกันดีกว่า แปลกๆปะวะแชทโอ้โหลุงมึงอย่างอ้วนเลยอะ เล็บ เอ้ยเดี๋ยวอ๋อกดคลิกด้วยเพื่อมูฟ ผมเหยียบหัวมาได้ปะเหยียบหัวได้ หน่อยหน่อยแล้วเกมมันอย่างลื่นเลยหมายถึงว่าลุงไม่ เดินเคลื่อนลื่นเลย
Look at all those coins I put here for you.
ดูเหลือที่เก็บมาให้นายสิ ว้าว ไอ เดินชนตูดมันก็ตายเหรอ
Ah, too bad.
โอ้เย่เลย ฮะนายเสียชีวิตแล้วอ่ะ
You lost a life. But do not worry, we still have a chance to win.
แต่ไม่ต้องห่วงนะเรายังมี โอกาสชนะได้อยู่นะ ลุงอ้วนขนาดนี้ลุงโดดขึ้นได้ยังไงวะเนี่ยผมสงสัยมากเลย ต่อย ต่อยหน่อยหน่อยโอ้ยอย่าเล่น อะไรมันคืออะไรวะเนี่ย ไม่รู้เราไปก่อนดีกว่าฮะ ต้องเหยียบหัวมัน ปิ้วเย่ เกือบพลาดเหรียญไปนะเรือเนี่ย
We have some challenges to face together, but I trust you.
อุ้ย เรามีเอ้ย
Do not let me die.
โอเค เกือบตายแล้วเมื่อกี้นี้ มันจะมีโอกาสเจอจระเข้ปะ มีใช่ไหม โอเค เฮ้ยโอเคไปโอเค เฮ้ย เกือบไปแล้วมึง ไป ลุงวิ่งวิ่งอย่างหันน่ะ <laughs> เฮ้ย
You know, sometimes I feel alone here.
นายรู้ไหมบางครั้งจะรู้สึก เหงาเหงาที่นี่เนาะอยู่คนเดียวอ่ะ มันเอาอีกแล้ว
Why did they create me?
ทำไมเขาถึงสร้างฉันขึ้นมากันนะ เออ ไม่รู้ แต่ว่าลุงอย่าคิดเลยดีกว่านะ ลุงมีชีวิตขึ้นมาก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอ
That was an incredible adventure. I want more.
เออ เป็นการชวนจะไปที่ดีอะไรอย่างนี้เนี่ยฉันอยากจะได้มาอีกจังเลยฮะ ยังไม่จบด่านแรกเลยเหรอ บาไปแล้ว อุ้ย5งง9งง เอาแล้ว5งง9งงเอาเฮ้ย ไปเฮก ผ่านด่านแรกแล้ว
Ha ha!
ฮ่าฮ่าฉันชอบนี่จังเลยฮะ
I love this.
ไปเลยพริกเออไม่ดีนะผมขอไปใส่ไว้ก่อนได้ไหม5งง9งง
Pick another adventure.
โอเคผมใส่5090ไว้ก่อนแล้วกันเนาะ มาด่านต่อไปอ้าวกดผิด ชิบหาย ออกยังไงวะเนี่ย
For you.
ต้องยอมตายปะไม่ดีกว่าวะกูวิ่งไปดีกว่าเฮ้ยไม่มันเสียเวลา อ้า ฉันชอบที่เล่นกับนายนะ
You are making me happy again.
นายจะไม่จะมีความสุขอีกครั้งหนึ่งอะ
Let's meet Bushy now.
ไปเจอบัชชี่กันดีกว่าอ้าวมึงไม่ใช่บัชชี่เหรอมึงคือใครวะ สามชีวิต ไป เก็บของให้หมดอุ้ยเกือบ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  เย้ โอ้เชี่ยเกือบ
Hey, Bushy might seem a little odd to you.
เอ้ยบุชชี่จะดูแปลกๆกับนายหน่อย นะ
But that's just how he is. Don't worry about a thing.
แต่ว่าสิ่งที่เขาเป็นนะไม่ต้อง ห่วงหรอกนะ
I'll always be here to protect you.
น่าจะอยู่ที่นี่เพื่อปกป้องนายตลอดแหละ โอเคเพื่อนไม่กูไม่เป็นไรนะจริงๆนะ มันเลื่อนจังวะถนนที่ไหนเนี่ยมันเลื่อนถึงขนาดนี้เนี่ย
These deaths are really bothering me.
การตายได้ว่าทำไมฉันหงุดหงิดเจอเลยฮะ
Can you try to play a bit better?
<laughs> เล่นดีหน่อยได้ไหมเนี่ย ขอโทษขอโทษได้ไหมล่ะ เมื่อกี้เพื่อนกันอยู่เลยอยู่มือด่ากูเฉยเลยวะเนี่ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเฮ้ย จุด ฉันคือบอสชี่ ฉันคุยไม่เก่งเท่าไหร่แต่ว่า ฉันชอบนาย ไปเรื่อยๆเลยสิ เล่นอีกโอเคไหม นาย จะกลับมาใช่ไหมตอนที่พระอาทิตย์ตกแล้วอ่ะ มันจะง่ายกว่า
Ha ha! This is so funny.
บัช ชี่จะดุจังเลย
I bet he's the guy who has the most fun here.
แฮะ เขาเป็นคนที่ตลกที่สุดในนี้นั่นแหละ ไม่มั้งเพื่อน ไม่มั้ง หาเพื่อนใหม่เถอะ โอเค จบแล้ว เย้28โอเค ได้โค้ดมาแล้ว
Ha ha ha! We had so much fun, didn't we?
เรา สนุกกันมากเลยใช่ไม่ใช่หรือไงฮะ
Do you know who I am?
นายรู้ว่าฉันคือใครอ่ะ
I just need to know.
ฉันแค่อยากจะรู้เฉยๆอ่ะ
It's so painful here being alone.
มันโคตรเจ็บปวดเลยการที่อยู่คน
They don't understand why I do what I do.
เดียวที่นี่อะฮะ เขาไม่เข้าใจด้วยซ้ำว่าทำไมถึงทำอะไรพวกนี้
Ha ha ha! You're my best friend now.
นายคือผู้ที่ดีสุดของฉันใน ตอนนี้
Let's play forever, okay?
มาเล่นด้วยกันตลอดไปโอเคไหม28อะไรอะเข็มเหรอ ใช่จริงด้วย เข็มนาฬิกา ตรงนั้น จึ๊บแล้วก็ใส่ ตรงนี้ คราวนี้เราก็ต้องมาดูอีกว่ามันคือเวลาไหนฮะ นี่ไง6เหรอ ก็คืออย่างนี้ใช่ไหม ว้าว เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย แดงแจ๊ดเลย อะไรอะ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นข้างนอก มีใครบางคนล็อกประตูไว้ ฉันไม่ชอบรูปนี้เลยแฮะ มันจะเหลืออะไรอีกวะเนี่ย โอเค เล่นเกมต่อแล้วกันงั้น อ้าวกดผิดอีกแล้ว กดผิดไอ้ แต่ว่ามาต่อตรงนี้เฉยเลย อ๋อ ทุกอย่างเรื่องตกดี อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะคำพูดติง ฟอลสกินนัชชา ว่าแต่เฮ้คำพูดไม่เป็นคำพูดแล้วอะ อุ้ย ตาใคร อ๋อนี่เหรอ ไอคนที่มันบอกว่ามัน The sun skin out of ขณะที่ดวงอาทิตย์กำลังจะละขอบฟ้า What มันนี่พิมพ์ไม่ด้วยแฮะ อะไรอ่ะมันนี่ผมพิมพ์เหรอ ติงเหรอ อันนี้คือสิ่งที่มันจะให้ผมพิมพ์ใช่ไหม T H G I S T H G I N The hell เหมือนกับว่าผมจะพิมพ์ได้อ่ะ แป๊บนึงนะขอก่อนได้ไหม อ๋อ อันนี้คือคำตอบเหรอ อันนี้จะเป็นคำพูดในขณะที่ ดวงอาทิตย์จะระยะขอบฟ้า อันนี้คือคำตอบสินะ S I G H T อ๋อ Sigh อ่ะฮะ Night N I G T H Night แล้วก็ F R E E free โอเค มี เฮ้ย อะไรวะ Sigh Night free me คำไม่แปลกว่ะ S I G H T I am web of the night for my bus I slide free only darkness will come me อ่ะฮะ ไม่มีอะไรเนาะ ผมเล่นเกมต่อได้กันดังนั้น เย้ New World Unlock โลกใหม่ Unlock ไหนวะ เบนนี่เคฟเหรอ อยู่จุด
You shouldn't be here.
นายไม่ควรจะอยู่ที่นี่นะ ก็ผมเล่นเกมตามที่ มันบอกอะ
Why don't you want to stay and play with me forever?
ทำไมนายถึงไม่อยากจะเล่นเกมอยู่กับฉันที่นี่ตลอดไปล่ะ
Why do you always feel the need to mess with things that aren't meant for you?
ฮะ ทำไมถึงนายถึงอยากจะทำให้ทุกอย่างมันเละลงไปเรื่อยๆด้วยเนี่ย Oh no I'm sorry everybody follow me today I'm only speak English ชิบหายแล้ว
This is where I live.
นี่คือที่ฉันอยู่ โอ้โห เพื่อนมืดขนาดนี้เลยเหรอ กูเข้าใจแล้วทำไมมึงถึงจิตได้ขนาด เนี้ย
This is where I spend all my time alone.
นี่คือที่ใช้โอ้โห ที่ฉันใช้เวลาทั้งหมดอยู่คนเดียว
They created me.
ก็สร้างฉันขึ้น มา
They gave me life.
ทำให้ฉันมีชีวิต
But they forgot to give me friends.
แต่ว่าเขาลืมที่จะให้เพื่อนกับฉัน ตกใจหมดเลย เชี่ยเอ้ย ตกใจหมดเลย
You're even more beautiful in person.
นายเป็นคน ที่สวยมากเลยนะ
As much as I am.
เป็นคนที่ ดีดูดีมาก
Let me observe you now.
อะไรอะ คราวนี้นายต้องเล่นซะในขณะที่ฉันมองนายอยู่ข้างหลัง โอ้โห มาเล่นเกมตามหาจุดสีน้ำเงินกันดีกว่า เชี่ยกูเบาเสียงก่อนเลย อ๋อขยับซ้ายขวาได้ Jesus Christ เบนนี่ กูขอโทษนั่นเหรออีกจุดหนึ่ง วิ่งได้ปะ แล้วผมต้องเดินหาอยู่สีฟ้าทั้งหมดนี่เลยนะ โอ้ยสามรวย กูทำอะไรให้มึงโกรธหรือเปล่าเนี่ยเบนนี่ นายคิดว่าไงกับสถานที่ฉันอยู่อะฮะ ดีมากเลยเบนนี่ แต่มีไฟสักนิดหนึ่งน่าจะดีนะ มีไฟมีห้อง มีห้องน้ำห้องนอน นิดหน่อยก็น่าจะดีนะ นี่มันคือถ้ำโอ้ให้กูหันหลังด้วยเหรอ ไม่มีอะไรนี่หว่า โธ่มันหลอกกันดิเบนนี่ หลอกกันไม่ตลกเลยเว้ย เฮ้ย เสียงชี้หรอวะ นายนี่มันพวกขี้หลอก ถ้าถึงไม่ชอบนายไงเพื่อนนายมันพวกตอหลดตอแหล พูดนู่นพูดนี่ไปเรื่อย ฉันไม่อยากเป็นเพื่อนนายแล้วเว้ยกูออกไปดีกว่าไม่อยู่แล้ว โอ้ยเบนนี่ ไม่กูเล่นเกมทั้งหมดนี่เลยเหรอ <laughs> มันมีจุดโคตรเยอะใน map เร็วมา10 กว่าอันได้เบนนี่ กูถามจริง โว้ว เจคคาร์เตอร์ missing กูน่าจะเป็นลายต่อไปหรือว่ากูว่าที่ชื่อเจคคาร์เตอร์เมื่อกี้ หมายกับทางตันอีกแล้วปะเนี่ย ไม่ตันขนลุกเอ้ย ผมรู้สึกว่าจุดบางจุดเอ้ยยอ นอสคาร์เตอร์ missing มันชื่อเดียวกันหมดเลยเหรอ เหี้ยขนหัวลุกเลยเมื่อกี้นี่กูสะดุ้งเลยอะ สะดุ้งโหยงอะ หันหลังไปเจอใครหรือเปล่า นายเป็นคนที่น่าตลกอะไรอย่างนี้เนี่ยฉันคิดแล้วว่าการที่เล่นกับนายคือสิ่งที่สนุกที่สุดในชีวิตฉัน มันแดงมันแดง มันแดงแจ๊ดเลย เฮ้ย no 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 มันแดงมันแดงอ่ะ เฮ้ยมันตัว demo นะไม่ได้จะมีหรอกใช่ไหม โอ้ยทางตันก็โคตรเยอะเลยไม่ตันนี่หว่าโอ้ยมันโอ้ มันเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆเลยฮะ ไม่ต้องกลัวนะนายเป็นของฉันแล้วตอนนี้ นั่นแหละคือสิ่งที่กูกลัวที่สุดนะเบนนี่ กูไม่เข้าใจคนหรือไงวะ เฮ้ยอย่าได้ไหม กูไม่หันหลังกูเดินถอยหลังเลย กูไม่หันหลังนะกูเดินกู moonwalk ถอยหลังกลับไปเลย เย้ การ หมดหรือยังวะ โอ้ตัวนี้มันแดงมันแดงแจกเลยมันเหมือนตาคนเลยมันเหมือนหน้าคนแล้วก็มีตาคนอะเมื่อกี้เนี่ย moonwalk ถอยหลังไง กูโดนชนมึงแล้วก็มึง มั่นใจได้ว่ามึงกัดคอกูเลย โอ้ยาโซเฟียคาร์เตอร์อุ้ย แดงมากแดงมากๆแดงมากๆกูเก็บหมดแล้วเหรอ มันแดงมากอ้าวเป็นนี่ กูเป็นใครกูชื่ออะไรนะ เอาเดี๋ยวนี่กูกด stream แล้วเนี่ย เฮ้ยนายต้องฟังฉันนะเพื่อน เราไม่มีเวลามากแล้ว เพราะงั้นได้โปรด ใส่ใจด้วยล่ะ เราจะต้องหยุดนี่ หยุดอะไร ฉันคุยกับใครเรื่องนี้ไม่ได้ อีกต่อไปแล้วเบนนี่ต้องการที่จะ ต้องถูกหยุดเท่านั้น แต่ว่านาย จะทำนี่ไม่ได้ คนจะทำนี่คนเดียวไม่ได้โอเคกูควรจะรออ่านทีเดียวให้มันเข้าใจ ใจความดีกว่า นายต้องเชื่อใจฉันและทำตามที่ฉันบอก และหลังจากนั้น เราอาจจะมีโอกาส โชคดีล่ะ จบตัว demo แล้ว gameplay ใช้ได้ ไม่ได้สั้นไม่ได้ยาวเกินไปสำหรับตัว demo ถ้าตัวเต็มเนี่ยอาจจะยาวประมาณชั่วโมงถึง2ชั่วโมงฮะ แล้วก็ยังมีปริศนาบางอันที่ยังไม่หมดด้วยเนาะอย่างเช่นไอ้กล่องเมื่อกี้เนี่ย มันน่าจะบังคับแต่บางว่ามันปลดไม่ได้หรือเปล่าวะ แต่จบไปแล้วสำหรับเกมของ Benny Bash Demo ถือว่าโอเคนะ เป็นเกมที่น่าสนใจดีแล้วก็สไตล์การเล่นเนี่ยก็ มันดูกึ่งๆอแมนด้านะผมจะไม่ได้ว่าอแมนด้าเราสามารถเดินได้หรือเปล่า แบบว่าเดินในห้องอะไรประมาณนี้หรือมันจะคล้ายๆตัวของ Inscryption น่ะ ประมาณนั้นน่ะ ขอบคุณที่เล่นเกมนี้ อ๋อใน Steam มาได้หรอหรือว่าให้ wishlist เฉยๆนี่ไง อ๋อโหลดใน Steam ได้ โอเค ก็ตามมาเลยครับถือว่าจบไปแล้วสำหรับเกมของ Benny Bash เป็นอีกหนึ่งเกมที่โอ้โหกูเห็นภาพตรงนี้แล้วกูรู้สึกเลยว่าแม่ง สยองอะ แต่ตอนแรกหูดูก็จะเป็นแค่แนว jump scare ดาดทั่วไปแต่ว่ามันมีสไตล์การเล่นอะไรที่มากกว่านี้แฮะ แล้วก็ มีปริศนาให้ไขด้วยนิดๆหน่อยๆ ก็ถือว่าจบไปแล้วผมสำหรับวันนี้กับเกมของ Benny Bash สำหรับคนที่อยากลองก็ดูกลิต้าในคลิปเลย สำหรับคนที่อยากลองก็ดูกลิต้าในคลิปเลยหรือว่าสำหรับคนที่อยากจะรอตัวเต็มเนี่ยก็มากดเพิ่ม wishlist ในเจ้าตัวของ Steam ได้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายผมเจอกันครับ
คุณรู้อะไรปะ เมื่อกี้เนี่ยผมกด live stream ด้วยไอสัตว์ กูกดเข้าไปดูในทวิตแม่งมีด้วย เปิดกด ก็ว่าอยู่แต่มันมีอะไรแปลกขึ้นตรง OBS กูวะ ไอชิบหาย